ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาครับผมก็ เป็นวันที่ มีของชิ้นหนึ่งครับ เพิ่งออกไปเมื่อวานครับวันที่สิบเอ็ด แต่น่าจะวางขาย ได้ก่อนหน้านั้นน่าจะวางขายตั้งแต่วันที่สิบแล้วครับแต่ว่าทางเมเจอร์ผมประกาศว่าวางจำหน่ายเนี่ยในวันที่สิบเอ็ด พอวันนี้วันที่สิบสองครับผมก็ ไปจัดมาแล้วครับผมนี่ ก็เป็นตัวนี่เลยครับผมนี่ครับเป็นตัวอ่าวีนอมครับ นี่ครับวีนอม ก็ รูปร่าง หน้าตานะครับก็ จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าวีนอมนะครับผมรูปร่าง หน้าตาก็จะ ประมาณแบบว่า ออกดูน่ากลัวน่ากลัวนะครับผมเพราะ สังเกตด้านหลังไหมครับจะมีเป็นตัวหนังสือครับผมเขียนได้ว่า Venom เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาสังเกตทางด้านหลังนะครับผมเนี่ยจะมี เป็นตัวหนังสือครับผมเขียนได้ว่า Venom ครับผมแล้วก็เป็นชื่อภาค แล้วก็ด้านล่างจะเขียนได้ว่า Only in Cinema เหมือนกับว่าขาย มีขายครับเฉพาะ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านหน้าผมของเจ้า Venom ก็ จะประมาณนี้เลยความสูง ของ Venom นะครับผมผมจะลองเอาไม้บรรทัดครับผมมาวัดให้ดูแล้วกันนะครับว่า ความสูงเท่าไหร่ครับผม นี่ครับจากฐาน ถึงบริเวณส่วนของหัว จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนครับถ้าเป็นนิ้วก็ ประมาณแปดนิ้วครึ่งครับผม ก็ส่วน ความยาวตั้งแต่ลิ้นจนถึงด้านหลังก็ น่าจะ ประมาณเนี่ยลองดูนะครับ อืมประมาณสามสิบ สิบเซนนะผมก็ประมาณสิบสองนิ้วครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็ ถือว่า ดุเอาการเหมือนกันนะครับ Venom ก็อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ รูปร่างภายนอกที่ให้มานะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ มาดูกันใกล้ๆครับผม ก็รายละเอียดจะมีดวงตรงดวงตาทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตรงบริเวณฟันเนี่ยอาจจะดู ผมมองว่ามันยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับมันดูแบบมันดูแบบทื่อๆครับถ้าทำเป็นแบบฟันที่ แหลมๆกว่านี้ อาจจะสวยกว่านี้นะครับแต่ว่า ถ้าผมผมคิดนะครับในแง่ของของสะสมเนี่ยถ้าทำเป็นแบบแหลมๆเนี่ยอาจจะ ทำให้เกิดแบบอุบัติเหตุได้ครับมีเด็กมาเล่นเอามือมาวางแบบซนๆนะครับผมมือมาจับอาจจะทำให้เกิดแบบมีบาดแผลครับนี่เขาก็เลย ตัดสินใจในการทำเป็นแบบทู่ๆนะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณฟันนะครับ เป็นพลาสติกที่ นุ่มนะครับ ไม่ได้แข็งนะครับเนี่ยเราสามารถบิดงอได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมสามารถบิดงอได้เลยครับ ส่วนบริเวณลิ้นนี่ ลิ้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็นพลาสติก สามารถบิดงอได้นะครับนี่ครับมันไม่ใช่พลาสติกแข็งครับ เป็นพลาสติกนุ่ม เนี่ยเราสามารถบิดงอเล่นได้เลยครับ เนี่ยบิดซ้ายบิดขวา บิดหน้าบิดหลังได้หมดครับผม โอเคก็ เนื้อพลาสติก โดยรวมก็เป็นงานแบบงานถังป็อปคอร์นทั่วๆไปนะครับ นี่ก็จะเป็น ทั้งวัสดุ จุดดงจุดเด่นของมันนะเดี๋ยวเรามาพูดถึง จุดที่ เรียกว่างานหยาบดีกว่าครับ ซึ่งผมมองว่ามันมันมันหยาบเกินไปอ่ะมัน ถ้ามองภาพรวมเนี่ยมันดูนี่ครับ แต่ว่าเรามาเจาะดูรายละเอียดจริงๆเนี่ย ผมว่าเนื้องานมันหยาบเกินไปครับ จุดแรกที่ดูหยาบคือสังเกตไหมครับ รอยต่อบริเวณส่วนหัวเนี่ย มันต่อไม่สนิทครับ แล้วก็บริเวณด้าน ที่เป็นฝาเปิดนะครับ มันผมว่าช่องเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ น่าจะทำให้เล็กกว่านี้ ก็ มุมมองการผลิตเนี่ยอาจจะมองว่ามันจะได้เปิดง่ายนะครับ แต่ว่า มันทำให้แบบ มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ตำหนิอีกจุดหนึ่งเนี่ยสังเกตนะครับด้านหลัง งานมันหยาบนะครับ เหมือนเอาพลาสติก เหมือนเอาแบบชิ้นส่วนนะครับ เหมือนพวกโมเดลเอามาประกอบเป็นทีละชิ้นละชิ้นสังเกตไหมครับ อ่า บริเวณตัวหนังสือเนี่ยครับเห็นไหมมันจะไปมีชิ้นส่วนแบบ เนื้อพลาสติกนี่ครับ ตัดขอบกับตัวหนังสือพอดีเลยครับผมไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไร ซึ่ง ผมไม่รู้นะถ้ามันเป็นงานหล่อเนี่ย มันก็น่าจะไม่มีรอยต่อแบบนี้นะครับ ผมเลยมองว่าทำไมไม่ทำเป็นงานแบบชิ้นเดียวไปเลยครับผม แล้วก็เอาตัวหนังสือเนี่ยมาแปะทีหลังก็ได้ แต่ว่า ไม่เข้าใจครับ มันทำแบบ งานดูหยาบๆครับผม ส่วน อีกอันหนึ่งก็ นี่เลยครับผม ตรงบริเวณตัวหนังสือด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นแบบพลาสติกนูนขึ้นมานะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ แต่ว่า มันดูหยาบๆไปหน่อยนึงครับ มาดูส่วนของด้านท้ายครับ นี่ครับ ดูเนื้องาน มันหยาบจริงๆนะครับ ดูการรอยต่อพลาสติกเนี่ย มันมันมัน คืองานมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ มันหยาบ คือทำหยาบเกินไปอะทางบริษัทนะครับ ก็ด้านเนี่ยด้านท้ายก็เขียนได้ว่า ก็ตามสไตล์ผม Major Cineplex Exclusive Collection แล้วก็มี เป็นแบบ เขียนว่านี่เป็น Venom นี่ก็เป็น Product Plastic นี่ก็จะบอกเป็น เรียกว่านี่เป็น code name ครับเห็นไหม Product Code Name Plastic Container แล้วก็บอก เป็นบริษัทที่ผลิตครับผม แล้วก็ที่อยู่ที่ผลิต นะผลิตที่กรุงเทพนะครับ อันนี้ โอเค แต่ว่าเขียนนี่นี่มันเขียนว่า Make in China ก็งานหยาบจริงๆนะครับ โดยรวมเนี่ยภาพรวมมันดีนะครับ ถ้าเราดูแบบผ่านๆเนี่ย แต่ว่าถ้าเราลองลงรายละเอียดเจาะลึกเข้าไปเนี่ย มัน การประกอบมันยังยังดูหยาบหยาบมากๆเลยครับ ผม ยังรู้สึกภาพรวมว่าที่ผมเจอมาครับตำหนิจากโรงงานก็ถือว่าซวยไปครับ มีเห็นไหมครับเป็นรอย เนื้อพลาสติกบริเวณสีตรงนี้จะหายไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับถังป็อปคอร์นวีนอม ก็ใคร ที่เป็นสาย นะครับ ก็ น่าจะ เรียกว่าไม่ควรพลาดดีกว่า เพราะว่า มันก็ภาพรวมเนี่ยมันมันดูดีนะครับ ถ้าเราไม่ได้เจาะรายละเอียดในเรื่องของการประกอบหรือว่าอะไรต่างๆนานาครับผม โอเค ในเซตนี้ก็จะมีเป็นอ่าหัววีนอมหนึ่งอัน แล้วก็เป็นแก้ว เมเจอร์ ซึ่ง เป็นแก้วธรรมดาครับผม ไม่ใช่แก้วลายหนังวีนอมนะครับผม ผมแอบแอบเสียดายอยู่ครับ ถ้าเป็นแก้วแบบ ลายวีนอมเนี่ย ผมว่าน่าจะสวยกว่านี้ครับ เพราะว่า เข้าใจไหมครับ แบบ box set อะครับผม ของแบบป๊อปคงป๊อปคอร์นวีนงวีนอมหัววีนอมก็น่าจะคู่กับ อ่าแบบแก้วน้ำที่ให้มันดูแบบ exclusive นิดหน่อยครับผม อันนี้คือเอาแก้วแบบเมเจอร์ธรรมดาปกติมาให้ก็ มัน มันดูไม่เข้าเป็นแบบ box set เลยครับ ก็ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ใครรอไม่ได้แล้วกลัวหมดก็จัดไปเลยครับผม แต่ว่าอนาคตเนี่ย ถ้า มันมีของเหลือ เยอะๆ ก็อาจจะราคา dump ลงมาครับผม เหมือนตอนนี้ครับผมอ่าที่เป็นโดเรมอนถ้าจำไม่ผิดผมซื้อมา สี่ร้อยห้าสิบ มั้งครับ ล่าสุดไปดู รู้สึกราคาจะเหลือ สามร้อย ห้าสิบ บาท เหมือนจะลดไปหนึ่งร้อยนะครับ น่าจะนะผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องกลับไปดูคลิป ใครลองกลับไปดูคลิปที่เป็นถังป็อปคอร์นโดเรมอนก่อนหน้านี้แล้วกันนะ จะได้รู้ว่าผมก็จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ แต่ เท่าที่จำได้เนี่ยน่าจะสี่ร้อยครับผม แต่ตอนนี้ผมไปดูที่เมเจอร์มันเขียนไว้ว่า สามร้อยห้าสิบ บาท ก็ไม่แน่ใจว่าลดไปหนึ่งร้อยหรือเปล่า ใครยังไม่มีก็ลองไปหากันดูนะครับ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ คงต้องจากลากันไปกับถังป็อปคอร์น ลาย วีนอมเป็นหัวมันถามว่าสวยไหม โดยรวมเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ มันมีความสวยงามในตัวมันเองครับ แต่ว่าตำหนิคือเรื่องของการประกอบ มันดูหยาบๆเกินไป ทางบริษัทน่าจะ ทำได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ ไงก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์มาถามแล้วกันนะครับผม สอบถามกันได้ครับผม จะไปตอบให้ทันทีครับผม โอเค ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเราผม KhnMeuxng TOY วันนี้ก็ต้องจากกันไปกับถังป็อปคอร์นเวียนอม หรือวีนอม ไว้เจอกันในคลิปหน้าผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายเยอะนะครับ สวัสดีครับ